สวัสดีครับนักเรียน อ่า เราจะเรียนในเรื่องความหนาแน่นกระแสนะครับ มีวิดีโอให้ดู ให้นักเรียนลองสังเกตด้วยนะครับ อ่า เราจะมีแหล่งจ่ายนะครับ แล้วก็ลวด อ่า ลวดตัวนำสองเส้นนะครับ ขนาดแตกต่างกันนะครับ มีขนาดใหญ่กับขนาดเล็ก และถ้าเราเปิดจ่ายแรงดันเข้าไปนะครับ เมื่อแรงดันสูงขึ้นแน่นอนครับว่ากระแสก็จะสูงขึ้นตามใช่ไหมครับ อ่า ลองสังเกตดีๆนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่า ลวดเส้นเล็กร้อนแดงขึ้นมาใช่ไหมครับ ส่วนเส้นใหญ่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ จะบอกได้ว่า ความหนาแน่นกระแสนะครับ มันอยู่ที่ความหนาแน่นกระแสของลวดเส้นเล็กเนี่ยก็จะมากกว่าลวดที่ลวดเส้นใหญ่นะครับ เพราะอยู่ที่พื้นที่หน้าตัดของลวดตัวนำด้วยนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาศึกษากันว่ามีค่าอะไรบ้างที่ทำให้เกิดความร้อนกับลวดตัวนำ สูตรการคำนวณเป็นอย่างไร เราจะมาศึกษากันนะครับ ความหมายของความหนาแน่นกระแสนะครับ คืออัตราการไหลของกระแส ต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่เนี่ยมีหน่วยเป็นแอมป์ต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ เรามาดูที่ลวดตัวนำนะครับ ลวดตัวนำเส้นหนึ่งนะครับ ประกอบไปด้วยนี่พื้นที่หน้าตัดนะครับ แล้วก็กระแสที่ไหลผ่านนะครับ แล้วก็แน่นอนครับทิศทางการไหลของกระแสครับมาดูในรูปแบบวงจรนะครับ ก็จะมีแหล่งจ่าย แล้วก็แอมมิเตอร์ แล้วก็ลวดตัวนำนะครับ เรามาดูความสัมพันธ์ของหนาแน่นกระแสกันนะครับ กำหนดให้ A คงที่เปลี่ยนค่า I A ในที่นี้ก็คือพื้นที่หน้าตัดนะครับ ไม่ใช่แอมมิเตอร์นะ โอเค เมื่อกระแสสูงขึ้น แน่นอนครับว่าความร้อนจะสูงขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้ความหนาแน่นกระแสมากขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นความหนาแน่นกระแสผกผันตามกระแสถูกไหมครับ อ่า สัมพันธ์ที่สองนะครับ กำหนดให้ กระแสคงที่ เปลี่ยนค่าพื้นที่หน้าตัดนะครับ พื้นที่หน้าตัด มากขึ้น ทำให้ความร้อนเนี่ยน้อยลงถูกไหมครับ ว่าพื้นที่ลวดที่หนากว่าใช่ไหมครับความร้อนก็จะ น้อยกว่า เมื่อจ่ายกระแสคงที่เข้าไป แน่นอนครับ ความหนาแน่นกระแสก็จะน้อยลงตาม เพราะฉะนั้น ได้ว่า ความหนาแน่นกระแสนะครับ ผกผันแต่ผกผันตาม A นะครับก็จะได้หนึ่งส่วน A นะครับ ในเรื่องมาดูในเรื่องของสูตรนะครับจากความสัมพันธ์เมื่อกี้ ได้ว่า J เท่ากับ K คูณกับ I ส่วนด้วย A นะครับ I หาร A เมื่อ K เท่ากับหนึ่ง อ่าทุกคนอาจจะงงนะครับว่าตอนแรกเนี่ย อ่าตอนแรกเนี่ย ตอนแรกมันเป็นการแปรผันใช่ไหมครับ สูตรทางคณิตศาสตร์เนี่ยครับอ่าเขา เป็นการ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนค่านะครับอ่าเลขแปรผันก็จะ เปลี่ยนมาเป็นเท่ากับเนี่ยจะติดค่า k อันนี้ต้องไปดูหลักสูตรคณิตศาสตร์ทาง ปีหนึ่งนะครับ อ่า จะได้สูตรว่า J เท่ากับ I ส่วนด้วย A นะครับ มีหน่วยเป็นแอมป์ ต่อตารางมิลลิเมตรครับ อ่าเมื่อ คือความหนาแน่นกระแส มีหน่วยเป็นแอมป์ต่อตารางมิลลิเมตร I คือกระแสไฟฟ้า มีหน่วยเป็นแอมป์นะครับแล้วก็ A คือพื้นที่หน้าตัด มีหน่วยเป็นตารางมิลลิเมตรเราก็จะมา คำนวณหานะครับตัวอย่างแรกนะครับ ลวดตัวนำเส้นหนึ่งเนี่ยมีกระแสไหลผ่านห้าแอมป์และมีพื้นที่หน้าตัด สองจุดห้า ตารางเมตรไอตารางมิลลิเมตร จงคำนวณหาความหนาแน่นกระแสนะครับ อ่ะเรามาดูจากโจทย์ให้อะไรมาบ้าง ให้ เท่ากับ ห้าแอมป์ใช่ไหมครับแล้วก็พื้นที่หน้าตัดเนี่ยเท่ากับ สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตร จากสูตรเราก็ยกสูตรมาวางเลยนะครับเท่ากับ I ส่วนด้วย A คราวนี้เราก็แทนค่าเลยครับ แทนค่า ห้า ส่วนด้วย สองจุดห้า ดังนั้นคำตอบเท่าไหร่ครับกดเครื่องคิดเลขได้ไหม อ่าถูกต้องครับก็เท่ากับสอง แอมป์ต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ อ่าง่ายใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือสูตรการคำนวณหาความหนาแน่นกระแสนะครับ